พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอ Khamsakaesaeng Studio ที่เคารพรักทุกท่านครับณต่อแต่นี้เป็นต้นไปครับขอเชิญทุกท่านรับชม การแสดงรำโทนจากคณะองค์การบริหารส่วนตำบลชีวึก อำนวยการแสดงโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชีวึกท่านนายกเลี่ยมโกสันเทีย ควบคุมการแสดงโดยท่านปลัดวัฒนภักดิ์แสงทะเลท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลชีวึก พริกเม็ดใหญ่ไก่พื้นเมืองลือเรื่องขนมจีนถิ่นวัฒนธรรม ชาวตำบลชีวึกมีความภูมิใจที่จะขอนำเสนอศิลปะการรำโทนซึ่งเป็นวัฒนธรรม อันดีงามของเราชาวอำเภอ Khamsakaesaeng Studio ท่านผู้ชมทุกท่านครับ การแสดงช่วงหนึ่งตอนใดอาจจะไม่ถูกอกถูกใจท่านก็ต้องกราบขอประทานอภัยครับเพราะว่านายลำนางลำเราอายุมากแล้ว แต่ถ้าหากการแสดงช่วงหนึ่งตอนใดถูกอกถูกใจท่าน ท่านโปรดตบมือเป็นกำลังใจ ขอเชิญทุกท่านรับชม ได้นะครับนะ
พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่ มีแต่เกี้ยนเทียมควายฉันดีจะเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทน รังน้องมาตั้งนมนานและไถนาทำงานละกลางแดดและฝน รังน้องถนอมน้องรักเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ทน เห็นใจละบ้างเถิดยอดรักอย่างงอนไปนักเลยแม่สาวหน้ามน ถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อน พี่จะพาควันอ่อนไปขี่รถยนต์ พี่มันเป็นชาวนา น้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน รักของพี่ซื่อสัตย์เลือล้นถึงจะจนไม่มีแต่ก็อย่าได้นึกหวั่นเกรงคืนไหนเดือนง่ายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้ไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังถุยแทนเก่งถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวลวงจะขอของเขียวเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจและพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอก ไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก่ง พี่น่ะเป็นชาวนา น้องจ้าอย่าได้คิดมองมน รักของพี่ซื่อสัตย์เหลือล้นถึงจะจนไม่มีเด็กก็อย่าได้นึกหวั่นเกรงคืนไหนเดือนง่ายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้ไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้าหมุนนั่งหลังทุยแทนเก่ง ถึงข้าวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอของเคียวและเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสียงคายความรักจงเชื่อใจและพี่เถิดอย่าเก่งรักของพี่ไม่มีหลอนลอง ไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง เชอะเฮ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  เขาลือว่าเจ้านั้นเป็นสาวแล้ว โอ้น้องแก้วตัวแล้วหรือนี่ เมื่อก่อนยังเด็กเล็กนักดูไม่น่ารักเลยยวนดีแถมตาก็ยีจริงไหมน้องเอ๋ย เขาลือว่าเจ้าเดี๋ยวนี้สวยแล้ว โอ้โอ้น้องแก้วอยากเห็นจังเลย เจ้าอยู่ห่างไกลเกินพันคงไม่พบกันหรอกน้องเอ๋ยอดชั่วชมเชยพ่ออยู่ไกลกันน้องอยู่เมืองจันทร์พี่อยู่สุพรรณบุรีมันไกลกันหรือพี่พี่บุญไม่มีหรอกจอมควัน อย่าขายนาไรขายวัวขายควายมาอยู่ไกลกันพี่หากไม่อยู่เมืองจันทร์แต่บุญพี่นั้นคงจะไม่มี เขาลือว่าเจ้าจะแต่งงานแล้ว พี่เจอทิดแก้วแกบอกกับพี่ ทิดแก้วแกมาเมื่อวานแกมาสุพรรณบุรีบอกว่าลำดวนนี้จะแต่งงาน เมื่อมาเมียวหาชุนจุนเทียนไทย ยกขึ้นมา ตรงหน้า บังโก ลยาบังโกลยายาเล ก่อนนอนค่ำคืนนั่งสวดมนต์ ด้วยกุศลของข้า โลกนี้อนิจจังละวัฏสังขาราทองนโมโอลชาอาลา งสัมมาสัมพุทโธ กุศลธรรมาปาทงโก เวียนมหาทุกขโตทุกขทานัง ทุกขตึงทุกขทังทุกขทาโน ทุกไม่มีสตังละทุกจนหัวโต เมื่อเสร็จจากสวดมนต์บนคาถา แล้ววางท่าให้โก บังโก เลยาบังโก เลยายาเล ดับเทียนแล้วค่อยมองย่องขึ้นเตียง ได้ยินเสียงโบเลโล จะล้มตัวนอนคว้าเอาหมอนใบโตมาเมียวโคงยงโยใครเอาหมอนใบโตข้าไป เอามือคำซอกซ่อนย่อนเข้าในเอะนี่มันขาของใคร บนหัวนอน นั่งยองยองจ้องไปใจอาวรณ์เอะนี่มันขาแตงอ่อนเมียข้า เอง เชอะเฮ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  สุนบูชาปาถนาเจ้าจัง ต้องผิดหวังวิมานพังแล้วแก้วจาเหมือนเขาเอามีดเข้ามากรีดอุลาเขาใช้เงินตราแย่งซื้อเจ้าไป พี่รำพันไม่สุขสันต์เสียเลยโอ้เอ๋ยเนื้อเจยร้องเรียกจอบใจน้ำตาไหลผู้เจ้าไปอยู่แห่งไหนโปรดจงเห็นใจก่อนพี่จะสิ้นลม ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า พี่คนจนสุดจะทนนานาเสื้อก็ขาดซ้ำยังขาดรักไม่สม โชคเอ้ยชะตาพาให้ข้าเศร้าตม โอ้ข้าระสมผู้แพ้จำเลย แม่ธรณีโปรดจงชี้โชคช่วย แม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยเพราะขาดผู้เชยแม่พระคงคาช่วยข้าหน่อยเถิดเอ่ยหลั่งไหลเลือเอ่ยโอ้น้ำตาชายฮ่าฮ่า ฮ่า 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 ข้ารอคอยสุนใจลอยคงคืนต้องสะอื้นรักไม่คืนเพื่อนห่างจางหายเป็นเจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจ ข้ามอบรักให้แต่น้องนางเดียวฮ่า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  ฮ่า หน้าคนรักเก่ามันเก่าจะขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเพราะไส้บาดใจ บาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์จึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เขามาขอ น้องนางก็หนี พี่ไปเขาเชือดคออยากควงผู้ชายหล่อๆพี่มันมอสอเจ้าก็เลยหนี เพราะหน้าพี่เขาไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปีเพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจนะสิน้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่ามันเก่าจะขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนไม่ว่า มันล้าสมัย อยู่ที่ผู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านะ ไม่ทันสมัย
ขอเสียงปรบมือนะคะตำบลชีวึกนะคะ